ดีใจ ถ้าอ้ายจริงใจ ให้บอกผู้ใหญ่มาขอทันที ถ้าอยากเป็นเขยเซโน มาขอไวๆ เอาสาวเซโน ปิ้งไก่ไงมาเป็นลูกไผ่แม่อายอีกคน
เดือน3ออกใหม่3ค่ำสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็เนื่องในเดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะพี่น้อง
สบายดีมื้อนี้ก็เดือน3ออกมา3ค่ำ ค้ำคูณขวัญเข้าแล้ว เดี๋ยวเราเลยก็ เอิ้นขวัญเข้า
อันตอนเจ้าจูดก่อนเอา
จุดก่อนจะเอิ้นขวัญเข้า
จุดธูปให้ก่อน พี่น้องเบิ่งเครื่องบูชาเฮามื้อนี้ก็สิเตรียมประมาณนี้เลยเนาะ บางคนก็เล่าให้ไก่ต้มแต่ว่าเฮาก็ประยุกต์เอาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีลาบซีนมีต้มเนาะพี่น้องแล้วก็ของหวานแล้วก็ผักกระเดาเนาะพี่น้องผักกินกับลาบแล้วก็มีหมากไม้ มีข้าวต้มขนมพี่น้องมีของหวาน แล้วก็ขันห้าเนาะ แล้วก็อันนี้น้ำหอมมีขมิ้นละเด้อพี่น้องขมิ้นในสวนเฮาบ่หลายแม่เพิ่นว่า
มีอยู่ได้อยู่เด้อผ่านลงแล้ว
ได้อยู่ เอาแม่เอาคือบอลจับทูบแล้วก็นั้นก็เอานบเลยเว้าเลยก็ได้
นบเลยว้าวเอา
เอา
มาเยอะมื้อนี้ก็เดือน3ปีเดือน3ออกไม้3ค่ำค้ำคูณขวัญเข้ามาเยอะขวัญเข้าเยอะมาอยู่เล้าเข้าเปลือกเพียงปลายตาลข้าวสารเพียงปลายพร้าวมา ข้าวเจ้าล้นคือเหลือเฮือนเด้อมาเยอะบุญคุณข้าวน้ำเด้อสมบัติสมมาไว้เด้อ
มาเยอะ
ให้อยู่ดีมีแหงมามั่นมาเยินมาเลี้ยง มนุษย์มนานี่กะ สมบัติสมมาไว้แบบนี้แล้วมาค้ำมาคูณเด้อมาเยอะมาเยอะมาอยู่เราเพียงปลายตาลข้าวสารเพียงปลายพร้าวข้าวเจ้าล้นคือเหลือเฮือนเด้อมาเยอะขวัญเยอะ
จ้า เอาแม่นี่น้ำหอมให้ไหนน้ำหอม
น้ำหอมน้ำจันทร์บรบัดคัดสีบุญคุณเข้าน้ำเด้อเลี้ยงมนุษย์มนาใหญ่สูงน้ำข้าวน้ำน้ำนี่แล้วบุญคุณเข้าน้ำมาเยอะขวัญเยอะสา
แม่ซิดไปทางนั้นเนี่ย
ธุ เงินคำก็ให้มาขวัญเข้าก็ให้มามาอยู่เฮือนอยู่ซานเด้อสาธุ
มื้อนี้ก็สิพากันกินเดือน3เนาะพี่น้องแล้วก็สิพากันเอาขี้งัวไปใส่ไร่ใส่นาเป็นฮีตคองเนาะพี่น้องให้เฮานั้นให้นาเฮานั้นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องตอนนี้ก็บูชาแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเอาพุ่นไปใส่นาเนาะก่อนสิมาฉลองเดือน3ออกใหม่3ค่ำไปแม่มันนี้เรียบร้อยแล้ว
ไป
โอ้ย เอาฝุ่นมาใส่ไร่ใส่นาเนาะบาดนี้
ให้นาอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่าปีหน้าได้ข้าวหลายๆมีทั้งขี้งัว
ให้ ปีหน้าได้ 100 สอบเด้อปีหน้า
มีทั้งขี้งัวขี้แกบ
อันผู้ที่เพิ่นมีขี้งัวหลายหรือว่าขี้แกบหลายเนาะเพิ่นก็สิใส่แต่ละไร่แต่ละไร่แต่ละไร่แต่เฮาหามีบ่หลายเฮาใส่ไร่เดียวพอเป็นพิธีก็ได้เนาะพี่น้องปีหน้าให้ได้ข้าว100สอบเด้อหญ้าก็บ่ให้มี ให้มีแต่ข้าว <laughs> นกก็บ่ให้มี ให้มีแต่ข้าว <laughs> หลังจากที่เฮาถวายแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลาบที่เฮาแบ่งไว้แล้วก็เป็นต้มเนาะแล้วก็แจ่วเพี้ยแซ่บๆพันข้าวปุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ผักหมี่สี่ซอมเฮาก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วมาเด้อพี่น้องมากินเดือน3ออกใหม่3ค่ำนำกันเด้อสบายดี
พี่น้องบัดนี้หลังจากที่เฮาบูส้มบูซาเดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะมื้อเปิดประตูเล้าพี่น้องฮีตเก่าคองเดิมบัดนี้ก็สิพากันมาน้องโตเกียวก็แต่งผ้าขาวแล้วก็มีแต่ก่อนเพิ่นสิกินเหล้าไหเนาะแม่เนาะแต่ว่าสมัยนี้นะเพิ่นก็พัฒนาไปแล้วเฮาบ่ได้ซื้อเหล้ามาพี่น้องเบียร์ก็ตั้งแต่มื้อเข้าดาวสาวซุกซื้อมาพี่น้องแล้วก็กินเป็นฮีตของประเพณีแล้วก็สิพากันมาผูกแขนแม่ก่อนพี่น้องเดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง
มือสีวันซอบมือประกอบวันงาม
อ้าวน้องโตเกียวก็ให้เงินแม่500,000เด้อพี่น้อง3 4 5 แสนนี่ผูกแขนแม่เนาะพี่น้อง
ประมาณ800บาท
อ้าวอันจับผ้าเข้านะแม่เนาะบ่ต้องเอาเข้าใส่ก็ได้
พิงพิง
จะพาเข้าก็ได้
เอาพิงๆก็จะเอาเงินใส่
ใส่แล้วบ่เป็นหยัง
<laughs> พิงพิงหายก่อนหนีหายก่อนอย่าพอเอาใส่ผ้าเข้าพิงพิงหายก่อนหนีหายก่อนหนีดีกดเข้าดีกดเข้าก่อนเจ้ามาโฮมเด้อมื้อนี้เดือน3เอาใหม่3ค่ำลูกมัดแขนตักหยักแขนไว้เด้อให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นห่มโซห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานให้แม่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นอันใดก็ให้ดีให้เศร้าเด้อโรคภัยบ่ให้มาไกลให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ
สาธุสมพรปากลูก
โชคมาน เงินคำร่ำรวยปีใหม่เดือน3ใหม่3ค่ำ
พิงพิงหายกวดหนีหายกวดหนีดีกวดเข่าดีกวดเข่ามาเด้อแม่เด้อลูกผูกแขนตักยักแขนไว้ให้แม่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปมาเท่าใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อไปเบิ่งแบ้เบิ่งงัวอยู่บ้าน <laughs> อย่ามาค่ำหลายแม่เอ๋ยมาแบบเว้นๆแน่ไปเบิ่งแบ้กันได้ อายุมันขวัญยืนแม่เอ๋ยโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ ทุเลาเบาบางลงเด้อแม่เด้อให้เซา
ให้หายให้เศร้าเด้อโรคภัยบ่ให้มาใกล้
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน100 ปีพุ่นล่ะแม่เอ้ย
พอแล้วลูก
สาธุ
เก็บเก็บเก็บ วันนี้แม่สิผูกแขนให้นะพี่น้อง เอา
พิงพิงหายกว่านี้หายกว่านี้ ดีกวดเข้าดีกวดเข้ามาเยอะเดือน3 ปีใหม่
เอาจับพะโต
ฮี
ซึ่ง
12คอง14ฮีตนี่คองเจียงผูกแขนตักยักแขนไว้ลูกเต้าให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเด้อ ไปทางใดก็เดินทางไปใส่ค่ะตลอดปลอดภัยมันยืนมันยืนเดือน3ปีใหม่มันยืน
สาธุ20 บาท
พิงพิงให้กวดนี่ให้กวดนี่ให้กวดนี่ดีกวดเข้าดีกวดเข้า มาเด้อ ลูกชายน้องเด้อมาอยู่เฮือนอยู่ซานเดือน3ปีใหม่มาอายุมั่นขวัญยืนมา ไปเดินทางไปใส่กันตลอดปลอดภัยให้พบ บ่ให้พบอันหานพานอันหายให้พอแต่ความดีเด้
ให้พอแต่คนดีๆเด้
อมันยืนมันยืน
อโชคเงินหมานคำอ้าวมันยืน
สาธุ
ผูกแขนแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันมา กินข้าวกินน้ำได้บัดนี้ก่อนสิพรละวง ก่อนสิพากันพรละวงเนาะพี่น้องวันนี้จัดไป2-3 ฮอบให้แม่หวา <laughs> เมื่อเช้านี้แม่หวาเพิ่นจัดละวงไปแล้วฮอบหนึ่งคนเดียวเพิ่นพี่น้อง
หาเรื่อยไหม
เฮาก็สิพากันมากินให้อิ่มท้องก่อนพี่น้องแล้วก็จังพากันไปพรลำวงเนาะ
จัดไปเลยแจ่วเพียขมๆลาบแซ่บๆ
แม่นล้างมือก่อนพี่น้องจับเงินมากิน ตรงน้อยล้างละเดี๋ยวนี้
ล้างน้ำกัน
ผ่าเช็ดมือเอานี่ เอา
ลงมือแล้วแหม
ลงมือเลย
เอาเลย 22คอง14บ่ได้ปะบ่ได้ไล่
ตะทิงตะทาน อยู่ที่มีแห้งเด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ้าเทฐานเด้อ ฮิตเก่าคองเดิม
ลงมือเลยแม่โอ๊ยโอ๊ย <laughs> เอานี่ยับมาหาแม่ก่อน
เกือบคว่ำ
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
แซ่บ
พี่น้องลูกหลานก็ไปทำงานไทยหมดแล้วเหลือแต่3 คนเฮานี่แหละพี่น้องสาวซุปเปอร์ก็ไปไทยแล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องคืออันครูอาจารย์ที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เมื่อบ้านกลับบ้านเนาะพี่น้องเดือน3ออกมา3ค่ำ ผู้ใดก็เมื่อกินเดือน3อันพันใส่ลาบก็ได้ว่าสิปิ้งเสือฮ้องไห้ผัด เสือฮ้องไห้นะบ่อยากคักปานใดพี่น้องมันก็น้อยก็เลยว่าเอาน้องแจ่วอันนั้นได้ซะแจ่วพัน โอ้แจ่วอันนี้ เงียนแจ่วอันขิงผัดลืม เอามา
แซ่บแล้ว
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วก็อยู่ดีมีแห้งแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> บ่ได้ปะฮีคองเนาะ
มาเด้อพี่น้องชื่อไทยชื่อลาวต่างประเทศมากินเดือน3นำโตเกียวเฮ็ดแม่ว่าเฮ็ด ลูกน้องเฮ็ดนำกันมากินนำกันเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศที่เพิ่นติดตามรับชมคลิปอยู่เนาะพี่น้อง
ให้มีความสุขความเจริญเด้อเดือน3ปีใหม่มาแล้วเดินทางไปใส่ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้อง FC เด้อ
อยู่ไทยก็มีบ่พี่น้องเดือน3ออกใหม่3ค่ำ
น่าจะมีแถวแถบอีสานเนาะ
ที่เก่าคงเดิม แล้วมีคือเก่า
ขออนุญาตฟ้อนรำวงเด้อพี่น้องมาฟ้อนรำวงเด้อกันเด้อมื้อนี้
เดือน3 ปีใหม่เด้อ
<laughs> เรียกหัวกบพี่น้อง หนูน้อยคือมาพอจะบี เป็นแบบว่าคาราโอเกะเด้อพี่น้องเพราะว่าเปิดเป็นเสียงร้องบ่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง
สาวกัวเซ หัวใจเพ พอหลงหักเจ้า ย้อนว่าเสื้อคำเว้า ของสายที่บ่จริงใจ
มันเป็นคาราโอเกะถ้าว่าเราเปิดเลยค่ะพี่น้องมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะเอามาลองร้องเบิ่ง
ดีใจ ที่อายนั้นมาเซโน น้องนี่ก็ว่าสาวเซโน ปิ้งไก่ใหญ่ ได้ยินคำยองจากอายว่าน้องนี่งามหลายเห็นแล้วติดตาตำใจ อายว่าอยากได้เด้ไผ่เซโน ນ້ອງບໍ່ເຄີຍລືມ ມື້ນັ້ນອ້າຍຊື້ປີ້ງໄກ່ ມາປີ້ງທໍ່ໃດ ໂຕໃຫຍ່ໆ ປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ນ້ອງຂາຍບໍ່ແພງດອກເດີອ້າຍ ຊິເອົາຈັກໂຕ ຢາກອະຜູ້ສາວເຊໂນ ເອົາເມືອໄວ້ເປັນໃພ້ລ້ຽງຍ່າ. ອ້າຍຈິງໃຈໃຫ້ບອກຜູ້ໃຫຍ່ມາຂໍທັນທີ. ດີໃຈທີ່ອ້າຍນັ້ນມາເຊໂນ ມາຍ້ອງວ່ານ້ອງນີ້ໂກ້ ວ່າສາວເຊໂນ ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ ໄດ້ຍິນຄຳຍ້ອງຈາກອ້າຍວ່ານ້ອງນີ້ງາມຫຼາຍ ເຫັນແລ້ວຕິດຕາຕຳໃຈ ອ້າຍວ່າຢາກໄດ້ເດ້ໃພ້ເຊໂນ. ນ້ອງບໍ່ເຄີຍລືມ ມື້ອ້າຍນັ້ນຊື້ປີ້ງໄກ່ ອ້າຍຖາມວ່າປີ້ງທໍ່ໃດ ໂຕໃຫຍ່ໆ ປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ນ້ອງຂາຍບໍ່ແພງດອກເດີອ້າຍ ຊິເອົາຈັກໂຕ ອ້າຍຢາກໄດ້ຜູ້ສາວເຊໂນ ເອົາເມືອໄວ້ເປັນໃພ້ລ້ຽງຍ່າ. ຖ້າອ້າຍຈິງໃຈໃຫ້ບອກຜູ້ໃຫຍ່ມາຂໍທັນທີ ຢາກໄດ້ໃພ້ເຊໂນຄົນນີ້ ເລື່ອງຄ່າດອງບໍ່ເອົາດອກນາ ຂໍພຽງແຕ່ອ້າຍດຸໝັ່ນວຽກໃຫ້ການນາ ປີ້ງໄກ່ນັ້ນໄດ້ລາຄາ ນ້ອງຊິພາໄປດຳນາໂນນ. ທ່ອນຮຸກ ທ່ອນຮຸກ ຖ້າຢາກເປັນເຂີຍເຊໂນ ມາຂໍໄວໆ ເອົາສາວເຊໂນ ປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່ ມາເປັນລູກໃພ້ແມ່ອ້າຍອີກຄົນ. ເຊໂນບ້ານນ້ອງ ຂຶ້ນຊື່ຄຳງາມນາໂນນ ອ້າຍຢ່າໃຫ້ນ້ອງຖ້າດົນ ຊື້ຄຳເຊໂນມາໝັ້ນນ້ອງເລີຍ. ສຽງກໍບໍ່ດີປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບສຽງແບບຄືຊິເວົ້າບໍ່ອອກແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ເຈັບຄໍໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍ <laughs> ດາວເຕັ້ນ. ຖ້າອ້າຍຈິງໃຈໃຫ້ບອກຜູ້ໃຫຍ່ມາຂໍທັນທີ ຢາກໄດ້ໃພ້ເຊໂນຄົນນີ້ ເລື່ອງຄ່າດອງບໍ່ເອົາດອກນາ ຂໍພຽງແຕ່ອ້າຍດຸໝັ່ນວຽກໃຫ້ການນາ ຂາຍປີ້ງໄກ່ໄດ້ລາຄາ ນ້ອງຊິພາ ไปดำนาโนน ถ้าอยากเป็นเขยเซโน มาขอไวๆ เอาสาวเซโนปิ้งไก่ใหญ่มาเປັນลูกใภ้แม่อ้ายอีกคน เซโนบ้านน้อง ขึ้นชื่อคำงามนาโนน อ้ายให้น้องนั้นถ้าดน ซื้อคำเซโน มาหมั้นน้องเลย
ม่วนขนาดเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่เป็นจั่งใดแม่
ม่วนได๋
สามคนก็เฟี้ยวได้เด้อพี่น้อง ม่วนแฮง
โอ้ย ม่วนเดือน ฟ้อนเดือน กินเหล้าเดือน 3 ก็ม่วนฟ้อนนี่ โอ้ คักเลย
พี่น้อง คันมื้อนี้น้องโตเกียวบ่เจ็บคอนะ สิม่วนกว่านี้เนาะ ถ้าว่าเป็นจั่งใดก็ฮับฟังนำกันเนาะพี่น้อง ติชมมาได้เด้อ เทื่อหน้าก็สิแบบ คันบ่เจ็บคอก็สิแบบเสียงก็สิดีกว่านี้อยู่ อันนี้เว้าสิบ่ออกแล้วพี่น้อง
จบ
แม่สิเว้าหยัง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เด้อ และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย